จวดๆครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็มาเฮ็ดอาหารบ้านๆเฮาเด้อ อาหารแบบพื้นๆบ้านเราครับผม อาหารพื้นบ้านเฮา ตั้งแต่สมัยเรากินเมื่อสมัยเด็กๆนะครับเนาะแม่ทำให้กินยังไงก็ ลองทำกินแบบนั้นครับผม ใส่น้ำมันนิดหน่อย นี่ถือว่าเยอะไปนะครับเนี่ย จริงๆใส่นิดเดียวแม่ผมใส่นิดเดียว ตักออกก่อน เยอะเกินไป เขาเรียกว่าแกงแกงป่าครับผมเป็นแกงป่า เราก็จะนำเครื่องแกงครับผม ลงไป วิธีบ้านๆ ที่แม่ทำให้กินครับผม จำเอามาครับ แต่วันนี้ผมทานเผ็ดมากไม่ได้ครับเลยใช้เครื่องแกงที่เบาๆนิดนึง วันนี้จะเป็นแกงเนื้อใส่มะเขือครับผม แกงแบบบ้านๆแกงแบบแกงป่า เมื่อพริกแกงได้ที่แล้วนะครับผมเราก็จะนำเนื้อนะครับผมเนื้อที่เราหั่นไว้นะครับผมลงไปครับผม คลุกเคล้าลงไป รวนครับผม รวนสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ตามลงด้วยน้ำครับผม น้ำล้างครกอะครับ นี่เป็นเป็นวิธีผมจำมาจาก อ่าแม่ผมทำให้ทานสมัยเป็นเด็กๆนะ รวนเนื้อให้ได้สักนิดนึงครับผม ให้มีกลิ่นหอมยำยียีรวนครับผม แล้วก็นำน้ำล้างครกครับผม ครกที่เราทำอาหารในเมื่อกี้นะครับล้าง ล้างเอาเครื่องแกงครับผม รวนเนื้อได้ที่แล้วก็ น้ำล้างครกของเรานี่แหละครับเพื่อนๆนี่ครับ เทลงไป เนี่ย อันนี้สูตรแม่เลยนะครับ ไม่ใช่สูตรใครไม่ใช่สูตรผมนะสูตรแม่ทำตามแม่ แม่ทำให้กินสมัยตอนเด็กๆเราจำได้ เพราะเราก็จะทำกินบ่อยครับผมนี่ครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดนิดนึง เอาครับเปิดฝาน้ำเดือดแล้วครับผมมะเขือที่เราเตรียมไว้ครับผมใส่ลงไปครับเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่มียุ่งยากครับผมเป็นพื้นบ้านเรานี่ครับเรียกว่าแกงมะเขือพื้นบ้านเรานี่ครับ แกงป่ามะเขือพื้นบ้าน ไม่มีอะไรพิธีรีตองครับ ทำกินแบบบ้านๆที่แม่เคยทำให้ทานครับผม อย่างนี้ก็ ปิดฝารอสักพัก แล้วก็ให้มะเขือสุกแล้วก็ปรุงรสครับผม อ่าครับผมเดือดแล้วได้ที่แล้วครับผมปรุงรสเลย ว้ามะเขือแป๊บนึงเดี๋ยวก็สุกแล้วครับผมเขือแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ นี่ครับผม ใส่ลงไปเลยครับผมเล็กน้อยเกลือ เกลือเล็กน้อย เพื่อปรุงรส ครับผม ตามมาด้วยนี่ครับผม น้ำปลา ประมาณนี้ครับผมนิดหน่อย ประมาณนี้ครับผม ขาดไม่ได้ครับผม นี่ครับ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า ขาดไม่ได้เลยครับผม แกงบ้านนอกนี่ขาดไม่ได้จริง คือตัวเด็ดเลยครับน้ำปลาร้า แล้วก็ตามมาด้วย พริกใหญ่ชูครับผมหน้าตาก็เลยแบบจืดๆนิดนึงนะครับผมผมไม่ใส่พริกแดงวันนี้ พริกใหญ่ชูก็ใส่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ใส่ลงไป นี่เป็นสูตรแบบบ้านๆเรานะครับผมเพื่อนๆบ้านๆที่พ่อแม่ทำให้กินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆครับผมครับเขาเรียกว่าแกงป่า แกงเนื้อป่าใส่มะเขือเลยครับนี่ แต่มันขาดสีสันไปนิดนึงนะครับเพราะขาดพริกผมก็ใส่พริกแดงผมไม่กล้าใส่พริกเยอะเพราะว่าผมเพิ่งท้องเสียมาเลยไม่กล้าทำใส่เยอะครับผมนี่ครับหน้าตาออกมาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าทานไหมครับผม ว้าว ผมชิมแป๊บนึงนะครับผมรสชาติจะเป็นยังไง โอ้ย แซ่บมากครับผม น้ำขลุกขลิกกำลังดีเลยครับผมแซ่บมากครับผมโอ้โห แกงแบบน้ำขลุกขลิกนะครับเพื่อนๆว้าย นี่ครับผมใส่ลงไปครับผมกะเพราเป็นอันว่าสำเร็จครับผมรสชาติดีแล้วครับผมนี่ครับว้าว น้ำขลุกขลิกเลยครับแกงแบบน้ำขลุกขลิกนะครับผม นี่ครับ โอ้โหเพื่อนๆเป็นไงครับผมน่าทานไหมครับขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณมากๆครับผมเป็นอาหารบ้านๆครับที่แม่ทำให้ทานครับทำง่ายๆ กินง่ายๆครับอยู่ง่ายๆครับผมขอบคุณครับ